สวัสดีครับ ผมนายผณินทร์ งามชื่น รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งเก้าศูนย์สี่ ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรมในการทำสื่อ Multimedia ครับ โดยสื่อ Multimedia ที่ผมต้องการที่จะทำก็คือเป็นรูปแบบของคลิปวิดีโอร้องเพลง Cover นะครับ โดยเพลง Cover จะต้องมีภาพหน้าปกหรือว่ามีคลิปหน้าปก แล้วก็มีคลิปเสียงนะครับ แล้วก็มีคลิปดนตรี โดยในตอนแรกผมในลำดับแรกนะครับ ผมจะทำรูปหน้าปกของตัวคลิปก่อนนะครับ โดยโปรแกรมที่ผมจะใช้ก็คือโปรแกรม PicsArt นะครับ โดยผมจะใช้เป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดเพื่ออัปโหลดภาพที่ต้องการใช้นะครับ เป็นภาพที่ผมเลือกคือภาพนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาเลือกฟิลเตอร์ครับ โดยจะต้องผมคอนเซ็ปต์ก็คือจะเลือกฟิลเตอร์ที่ดูแบบเป็นแนวโทนๆแบบเศร้าๆนะครับ อ่าโอเค ผมได้ฟิลเตอร์ละโดยการเดี๋ยวผมจะเพิ่ม texture นะครับ ให้มันดูเศร้ามากกว่านี้ก็คือจะทำเป็นแบบเหมือนละอองฝนนะครับ อ่า อันนี้ครับ จะเป็นตัวนี้นะครับที่จะดูเหมือนละอองฝนแล้วก็ดูค่อนข้างเศร้านะครับ ก็กดดาวน์โหลดครับ แล้วก็เลือกกดดาวน์โหลดได้เลยนี่ก็จะพิมพ์ว่าเป็น cover นะครับ ก็คือเป็นภาพด้านหน้าของคลิปนั่นเองครับ ต่อขั้นต่อไปครับผมก็จะทำการใส่ตัวอักษรนะครับ แล้วก็อัปโหลดเหมือนเดิม แล้วก็เราจะต้องไปเลือกรูปภาพที่เราทำไว้แล้วก็คือรูป cover นะครับนี่ครับ แล้วก็จะเลือกเครื่องมือ text นะครับ เพื่อใส่ชื่อเพลงนะครับ เพิ่มขนาดนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยการกดตรงนี้ครับ ขั้นต่อไปก็ใส่ text เพิ่มนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้เช่นกันครับ ให้มันดู ตัดกับ สีพื้นหลังนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับสำหรับรูปภาพ Cover ของปกนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลด แล้วก็ไว้ด้านหน้า เดสก์ท็อปเหมือนเดิม เป็นเขียนว่า Cover finish ก็คือเสร็จแล้ว เขียนนี้เราก็จะได้รูปเป็น รูปภาพหน้าปกนะครับ ขั้นต่อมานะครับผมจะใช้เป็นโปรแกรม Audacity นะครับในการ ทำ เสียงเพลงให้เสร็จก่อนนะครับ โดยผมจะมีเป็น ไฟล์เสียงจะมีทั้งหมดสองเพลงสอง มีทั้งหมดสองไฟล์นะครับ ไฟล์แรกจะเป็นไฟล์ ดนตรีนะครับ แล้วก็อีกไฟล์นึงจะเป็นไฟล์ เสียงที่อัดนะครับ เพื่อร้องเพลงนะครับ ก็ทำการ ขยายดูแล้วก็อันนี้จะทำการ ตัดเสียงให้ตรงกันก่อนนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำการ export ไฟล์ออกมานะครับ เป็น เอ็ม พี สาม ก็ได้ครับ จะได้ง่ายๆ ก็มาไว้ตรง desktop เป็น เพลง Cover นี่ก่อนนะ เป็นตั้งชื่อเป็น Cover เพลง กด save ครับ รอ กด yes แล้วก็กดเป็น ตั้งค่าตามนี้แหละครับ โอเค รอ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นไฟล์ <coughs> Cover เพลงมานะครับ เป็นไฟล์เดียว ก็ก่อนอื่นก็ต้องลองฟังดูก่อน
รู้อีกที และลบทุกรูป
โอเค แล้วก็ทำการ รวมไฟล์ ภาพกับไฟล์เสียงเพลงให้เป็นไฟล์เดียวกันโดยใช้ Movie Maker นะครับ แล้วก็เริ่มเลือกที่ Create New Project ครับ แล้วก็เป็น Add Clip แล้วก็เลือกเป็น Photo Video ครับ ก็โดยการ เราจะทำการเลือก รูปก่อนนะครับ ที่ Top เป็น Cover Finish เราก็จะมา Edit Soundtrack นะครับ เป็นการเพิ่มเพลง กด Insert Music แล้วก็เลือกเป็น Local Music File ครับ ก็ไปยัง Desktop ที่เราเซฟ ไฟล์ เสียง Cover เพลงไว้ครับ ก็ใส่เข้าไป โอเคครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มระยะเวลาในการ ให้ให้มันเป็นเพลงว่าจะให้ยาวประมาณเท่าไหร่นะครับ กด ประมาณนี้ครับ เราลองกด play ดูว่า
อยากจะรู้วิธีลืมใครสักคน ต้องทำอย่างไร
โอเค แล้วก็ลองเช็คดูเป็นจุดๆนะครับว่ามันโอเคไหม
ไว้ในหัวใจ แล้ว ลืมยังไม่รู้
เสร็จแล้วก็ถ้าเราพอใจในไฟล์แล้วก็ กลับมานะครับ แล้วก็กดเป็น Save Video ครับ เพื่อ Export ออกมานะครับ ผมถามว่าต้องการ Save ไหม ก็กด Save ไปเลย โอเคครับ แล้วก็เลือกเป็น ที่ เอช ดี นะครับ เป็น เอ็ม พี โฟร์ แล้วก็เป็น Auto ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดโอเคไปเลย แล้วก็จะเลือกเป็น ที่เราต้องการ ให้มัน output ออกมานะครับ เป็น desktop ก็ได้ง่ายๆ เป็น Cover ลบไม่ได้ ช่วยให้ ลืมนะครับ กด save แล้วก็รอมัน encoding วิดีโอนะครับ Encoding วิดีโอ เสร็จแล้วกำลัง ได้รับวิดีโอมานะครับ ตอนนี้ output ออกมาแล้ว
อยากจะรู้วิธีลืมใครสัก
ครับเราจะได้เป็นไฟล์ออกมา เราก็จะได้เป็นไฟล์ที่เป็นเสียงเพลง แล้วก็เสียงดนตรี แล้วก็ มีทั้งรูป มีทั้ง text นะครับ ในการสามารถนำไปอัพ YouTube หรือว่าอะไรก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ
คน ต้องทำอย่างไร เก็บข้าวของของเธอที่มีอยู่และโยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไรเลย และลบทุกรูปที่มีเธอ ลบมันไปทุกข้อความ ลบทุกอย่างที่นึกออก ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเราแม้พยายามเท่าไรแต่สุดท้ายมันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนเธอยังเก็บไว้ในหัวใจลบดวงดาวทุกดวงหมดฟ้า ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่ก็ลบไม่ได้ช่วยให้ลืม ไม่เคยลืมเธอได้ลงสักที และลบทุกรูปที่มีเธอ ลบมันไปทุกข้อความ ลบทุกอย่างที่นึกออก ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเราและพยายามเท่าไรแต่สุดท้ายมันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนที่ยังเก็บไว้ในหัวใจลบดวงดาวทุกดวงหมดฟ้า ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยให้ลืมยังไม่รู้จะทนได้นานสักเท่าไร เข้าไปแล้วและยังจะจำเขาทำไม การลืมมันยากไป หรือเป็นเพราะฉันเองที่ยังไม่อยากลืม มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก มันไม่มีทางลบใครสักคนที่ยังเก็บไว้ในหัวใจ
ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ ที่รับชมครับ ขอบคุณครับ